ไอ้ย้อนนี้
โอ้
ไอ้ไก่ย้อนเอ้ย
เอานี่กูผิดอีกแล้วเนี่ยนี่กูโดนทิ้งกูก็ผิดเหรอเนี่ย
ย้อนแม่งโยนว่ะ
เอ้าโอ้ไม่ใช่ว่ะย่าไม่น่าทำแบบนี้อ่ะ
โอ้
ย่าไม่ควรทำแบบนี้เลยอ่ะ
คลิปที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมจากนี้ไปนะครับเป็นคลิปที่ผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดเว้ยแต่คือแบบเวลามันได้สถานการณ์มันได้จังหวะมันได้นะครับก็เลยก่อให้เกิดเป็นคลิปแกล้งไอ้ปอนนะครับปอนนี้เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเล่น พี บี เมื่อนานมาแล้วอ่ะหลายปีเลย สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะตั้งแต่ยังมีแคน Yataliban อยู่นะทุกคนซึ่งก็นานๆทีจะได้กลับมาเล่นด้วยกันนะครับผมก็เลยคิดแผนเกรียนมันได้นะครับโดยการที่จะเข้าไปใน ไอ ดี มันโดยที่แบบว่าเหมือนเราก็ on เกมอยู่นั่นแหละโดยที่ไม่ให้มันรู้นะว่าผมเป็นคนเข้าโดยแบบโดยแบบจะทำหน้าเนียนๆแล้วก็ดู reaction นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรามีแผนที่จะเกรียนอะไรใน ไอ ดี ไอปอนบ้างแล้วก็มาดู reaction ไอปอนกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนพยายามจะแฮก ไอ ดี มันอ่ามาดูกันครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปแนวเกรียนๆแบบนี้เนี่ยไปดูกัน ลาลาลา ลาลาลาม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 าออกมาเต้น
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ละอะไร
ซุปเปอร์ควายแหลนปอนเอ้ยซุปเปอร์พอนแหลนควายอุ้ย
เกินอะไรก็เกิน เฮ้ยใคร login วะเอ้า ไอ้เหี้ย โอ้โหจบ
จบแล้วใช่ไหมไม่
ไม่รู้ใคร login รหัสกู
จบแล้วเหรอ จบยังครับพี่ปอน
ยัง
แคบแคบไอ้เหี้ยคาราโน่แม่งโคตรนานเลย
โอ้ยเฮียกูแพ้ม้าตัวเดียว ไอ้สัสม้าตัวเดียวนะกู ได้ไง
เฮ้ยหมามันแรงนะเวลามันลงจากไอ้หลังอะ
มันไม่ได้เกี่ยวแรงไม่แรง
ไอ้เหี้ยละใคร login รหัสกูอะโอ้ยไอ้ไฟแน่นอนเลย เกมไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิปอนเกมเผ็ดเพราะมีพริก
เมื่อไหร่จะจบครับ
ใกล้แล้วครับบังยากครับใจเย็นๆนะครับกำลังโหลดเข้าเกมมาอยู่ครับ
อ้าวปอนเสียแต้มหนักชิบเป่งเลยตรึม
กูโดนหนักเลยใช่ไหม
ตรึมแบบว่างๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
รับ damage เลยอ่ะเริ่มปุ๊บอ่ะ
โอ้โอ้โอ้พอตอนเข้ามาเชื่อมต่อชนะมันเป็นภาพเร็วอ่ะโอ้โหใจกูละลายเลย ไอ้เหี้ยเหลือยี่สิบหกเลือดกูชีพวายแล้วไม่เอ้ยแล้วแม่งก็เสือกบั๊กด้วยนะอ๋อเหี้ยสุดคือตัวละครกูหายหมดเลยชนะอ่าไม่ล่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า
แพ้ม้าตัวเดียวอะม้าไม่โหดสัตว์
เอ้าแล้ว เอ้าแล้วกลายเป็นว่ากูแพ้เฉย จบแล้วจบแล้วกูอ่ะจะเอ้ยหลุดทีเดียวที่บายเลย
จบแล้วเหรอ
จบแล้วลอยชนะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์มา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 ออกมาเต้น
เอ๊ะก่อไฟเหรอกาแฟฮะ
เย่
ไอบอลแพ้แล้วเหรอ
แพ้ไปแล้ว
แพ้แล้วมันหลุดแล้วก็แพ้เลย
สมเพศร้องหลุดกากเองเปล่าไอเวน
ฮ่าใส่ร้ายกูย่ามึงเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
กูดึงได้บอลเลยปะเนี่ย
ใครดึงอ่ะ
จะเล่นปะเนี่ย
ย่าเลยย่า
ไอปอนชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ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 ช่องนั่นแหละ
ดองกระดิก
ไหนกูเจอแต่สเต็ปคิว
ไอ้ก็เชิญแน่นาแล้วก็เชิญกูจบ
กูมีชื่ออะไรโซดิกทีวีเหรอ
นามันไม่ ใช่
ชนะดึงมันมาดิ ไม่ไม่เห็นไอปอนออน
เงาทำไมมึงกลายมาออฟไลน์อย่างเงี้ยปอนหกห้าเจ็ดเจ็ดสี่มึงเข้ามาเลยทวงปัญหาอย่างวะ
เอาไอ ปอน
จริงเหรอก็กูออนอยู่เนี่ยแต่ว่า
หกห้าเจ็ดเจ็ดสี่เชิญแล้วมันมึงบอกว่ามึงออฟ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอะไรวะกูงง แค่เนี้ยก็กูเข้ามาได้เนี่ย
เอาก้อนไลน์ทีวีคือใคร
เฮ้ยแล้วใครมาเปลี่ยนไอ้เหี้ยแล้วใครเข้าเออแล้วทำไมใครมาเปลี่ยนเป็นก้อนลายทีวีวะ
ก้อนไลน์ทีวีนี่เหรอ ไม่รู้ ก่อนเลยป่ะ
ก็กดเลยก็ได้ไอ้เหี้ยงงเลยแล้วใครเข้ารหัสกูเนี่ย
ก้อนไลน์ทีวีเหี้ยใคร
มัน
ชื่อแม่งอย่างแซดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วใครเข้ารหัสก
บงไลน์ทีบงไลน์ทีวีบอล
ู
บอลจะเปลี่ยนชื่อช่องเหรอ
โอ้โหโอ้โห
บองสวัสดีครับเจอผมบงไลน์ทีวีชนะก็แนะนำ
เกิน ทำแบบนี้
ปอนปอน
จะแนะนำครีมที่มันทาแล้วตูดไม่ลายให้ปอนน้อยแครี่ตูดแล้วไม่ลายเด้อ
อย่าดู
แล้วอะไรทำไมของกูมันก้นลายทีวีวะไอ้เหี้ยใครทำอะไรกับรหัสกูเนี่ยเอางงงงดิกูอะงงไปใหญ่เลยตอนเนี้ย
กันมาอยู่
อะไรวะ กูงงทำไมมันก้นลายทีวีไอ้เหี้ยใครเปลี่ยนวะโอ้
แต่ลองสวัสดีคนดูดิสวัสดีครับผมก้อนไลน์ทีวี
ไอ้เหี้ยใครแก้กูวะสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งกับก้นลายทีวี channel
ก้อนไลน์ทีวีจัดเดียว
เฮ้ยกูงงจริงนะ
ไม่ปอนไปเรียนบนมึงเข้าไปสืบเรื่องของมึงนั้นปัญหาชีวิตมึงแหละไม่เกี่ยวอะไรกับกูมีหน้าที่ต้องเล่นดีๆถ้ามึงกากกูด่าเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยเด็กเปรตที่ไหนวะอันติบ้านมึงเลเวลสอง
ก็ไลน์ทีวีเล่นดีๆ
กูว่าต้องมีคนแกล้งกูแล้วแหละก็ไลน์ทีวีมันไม่ใช่แล้วแหละไอ้เหี้ยระบัดเปลี่ยนชื่อกูกูซื้อตั้งไว้ใครเอามาเปลี่ยนวะ
แล้วมึงให้ใครหลาดใครไปบ้าง
โอ้ ไอ้เหี้ยเครียดเลยกูก็ไลน์ทีวี
มาเดินข้างกูดีมึงจะได้รวยๆเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆซับสุดเฟี้ยวเนี่ย
ปอน โอ้มันมาอีกแล้ว
เอ้า
เอาเอาสวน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 
กูได้เหรอเนี่ย
สวนดิอันตีเลย คิดซี่
อันตีไปแล้ว อันตีไปแล้ว ย้อนกูย้อนยิงยิง
เอาดิสตันโดน
ย้อน
โอ้ไม่มีซับไหนดีกว่านี้แล้วเอาโดนลวกอีก
กัดสกัด
ย้อนยิงย้อนยิงยิงอีกยิง
สกัดย้อนย้อนฆ่าว่าย้อนอันติอันติอันติไม่โดนอันติโดนไหม
อาติกูเพิ่งใช้ไป
อ่าด่าดูดิซับสุดโหดเอาเข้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 าเพื่อนเข้าขนาดนี้แล้วเอาเอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนกิซี่กิซี่คาเฟนี่บน
โอ้มันมาลวงกูมึงไม่ดูบ้าง
เฮ้ยถอยก่อนข้างหลัง
โอ้ยเยี่ยมมันบ้านมันนี่หว่า
โอ้
ไปไอ้
ไอ้
โอ้
ปอน
ย้อนนี่ ไอ้ไก่ย้อนเอ้ย
ย้อนกู
อันนี้กูผิดอีกแล้วเนี่ยนี่กูโดนทิ้งกูก็ผิดเหรอเนี่ย
โยนแม่งโยนว่ะ
เอ้าโอ้ไม่ใช่ว่ะ ย่าไม่น่าทำแบบนี้อ่ะ
โอ้
ย่าไม่ควรทำแบบนี้เลยอ่ะ
ทีมแพ้ว่ามึงเลยวะคนที่เขาจอยมาสะสองคนเขาจะคิดยังไง
นี่กูผิดเหรอเนี่ยตั้งแต่ก้อนลายไอ้ที่เกมนี่เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้แค่ชื่อก็โยนแล้ว
ไม่เกี่ยวกับชื่อหรอกมันเกี่ยวกับการเล่นด้วยไม่แหลงเยอะเอ็ม
เกิน เกินเกิน
วี พี ไม่โยนนะแค่นั้นแหละดูแต้มได้
มามามาเอาใหม่เอาใหม่กูเล่นแท้งอะ
สองจุดเจ็ด กูว่าคน เอ เอฟ เค ยังได้แต้มเยอะกว่านี้อีกนะปล่อยบอทให้ตีอ่ะสมเพศไอ้ย้อนไอ้ไก่คนอย่างมึงว่าไม่เหมาะเกม ROV ว่ะ
เอาเอาพูดขนาดนั้นย่าย่าพูดขนาดนั้นล็อกช่องกูเลยไหมล่ะ
ล็อกเลยไหมล่ะ
เออ
<laughs>
เข้ามาสิครับพี่ก้อนลายโอ้ลีล่ามึงตีเล่นไม่เล่นน่ะ
ไอ้เหี้ยใครต้องมีใครเปลี่ยนกูแน่นอนแล้วเปลี่ยนกลับไม่ได้ด้วยนะบัตรเปลี่ยนชื่อหมดแล้ว
เติมดิพี่
โอ้ชีวิตกู
กู
แล้วเนี่ยมีใครมีคน
คืออย่าง
login อีกแล้วไอ้เหี้ยอับปีมากเลยไอ้เหี้ยใครทำกูวะโอ้อยากรู้จริงๆเลยใครทำกูโอ้อยากเตะหน้าแม่งเลย
มึงจะเล่นได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกลางเกมอยู่มึงหลุดทำไงเนี่ย
อะไรวะแล้วมันหลุดไปไหนวะใครเข้าคุยไอ้เหี้ยเดี๋ยวตอนตอนเมื่อกี้ก่อนไลน์แล้วมันจะเกิดเจอชื่ออะไรอีกวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเครียดเลยใครเข้าไลน์กูวะ
กูเลยยังขำ
มึงก็เปลี่ยนรหัสก็จบแล้วไอ้เวน
เออใช่ไอ้เหี้ยในเกมขึ้นเลยไอ้สัตว์เปลี่ยนรูปดิสกูอีกแล้ว
เพื่อนเพื่อนกูเรียนวิศวะ
กูกดกูกดแล้วนะสามสองแล้วได้เลยไหมเนี่ย
เออ
เล่นไปเลยก็ได้
มึงไม่ใช่มึงมาหลุดกลางเกมนะ
แล้วกูจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวพูดไม่ทันกับคำไปอีกแล้วก็ไลน์กูบินบ่อยนะช่วงเนี้ย
เออมันกำลังบินออกนอกขอบฟ้าแล้วตอนนี้ สัตว์ใครแกล้งกูวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหโคตรเลวเลยคนแกล้งกูอุบาทมาก
ได้ได้แล้ว
มึงดูดิโอ้มันเปลี่ยนชื่อกูไม่พอนะไอ้สัตว์ดีมันไม่มาไม่ละเลงไอ้อื่นกูหมดโอ้ชิบหายแล้วชีวิตไม่มึง โอ้ไอ้เหี้ย ใครเข้าวะ ไอ้เข้าบ่อยๆไม่ว่าไงไอ้เข้าแล้วกูไม่รู้ดิใครวะบัตรเปลี่ยนชื่อกูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์เล่นตะเกียงเลยโอ้โหไหนเอ้ยแต่ไร้สลักกรรมแท้ๆใครเนาะโอ้โหบัตรเปลี่ยนชื่อกูไอ้เหี้ยเหลือใบเดียวใบสุดท้ายแล้วกูจะเปลี่ยนไงวะเนี่ยโอ้โห
ถ้ายิ่งเปลี่ยนหลายครั้งมันยิ่งใช้หลายใบ
ใช่ยิ่งเปลี่ยนยิ่งทวีคูณ
อัดเสร็จแล้วพี่ชาย
โอเคน้องชาย
โอ้ ไอ้เหี้ยมีคน login อีกแล้วไอ้เหี้ยใคร login รหัสกูไอ้หยาดหยัดแมมอานาก็เปลี่ยนรหัสยังไงวะ
พี่ชายเล่นเกมเล่นอาวีกัน
ก็อยู่ในเกมเนี่ยตอนนี้เนี่ยลอยปอนอยู่ก็ลอยปอนมันมามันเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกอยู่
อ้าวเล่นอยู่เหรอ อ้าวเข้าได้เข้าได้เข้าได้เล่นได้เล่นได้เข้าได้
ไม่เคย
โอ้เปลี่ยนรหัสไม่ได้เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เก่ากูเดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์ก่อน
ถ้าเปลี่ยนเบอร์มึงก็เปลี่ยนไม่ได้อีกนะเพราะว่ามึงต้องใช้เบอร์เก่ามึงในการส่ง
ไอ้เหี้ยมัน
โอ ที พี เพื่อเปลี่ยนเบอร์
โอ้ ยมันเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้โอ้ยเจ็ดแม่เอ้ยชีวิต
งั้นก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วล่ะงั้นอ่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ฮะ
เบอร์อะไรก็เปลี่ยนไม่ได้
สี่ทุ่มครึ่งมึงต้อง
มึงมานอนนะ
มึงต้องวิ่งไปที่ตึก เอ เอส แล้วบอกยามให้เปิดไฟตึกก่อนแล้วก็โทรเรียกพนักงานทำซิมใหม่
ไม่เล่นแรงเหรอ
ลอยปอนอยู่อ่ะต้องขาดปอนไม่ได้
โอ้ ชีวิตนี้กูก็ขาดลาดนี้ไม่ได้เหมือนกันใจมึงทำด้วยอะไรวะไอ้เหี้ยเปลี่ยนรหัสกูโอ้ชีวิตนี้เจ็บปวดมากก่อนหน้าได้เล่นซี
รู้ว่ารหัสตัวเองเปลี่ยนไม่ได้ก็ยังเอาไปให้คนอื่น
ห่วยใครใครแฮกกูไอ้สัตว์
มึงได้ไปเข้าเวทดับพาร์ทหรือเปล่าช่วงนี้โดนกันเยอะจัดอะในกลุ่มมึงลองไปดูดิ
เรียวไทม์
เออใช่ใช่ช่วงนี้โดนกันเยอะ
ไม่ได้เข้า เฮ้ยเหนื่อยใจอืมแล้วมีคน
เออ
login เข้าอีกแล้วพอกู login โอ้โหชีวิต
ช้าช้าช้าพี่ปอนช้าเกิน
กูไม่ได้เล่นแล้วแหละน้อยเอ้ย
บ่าวปอนเข้ามาทียัดแม่รูปโปรไฟล์เปลี่ยนเมื่อกี้มาแกงก้านี่เป็นควายเขาอะ <laughs> ขาดคอมหนึ่งตำแหน่งครับใครอยากขึ้นแรงมาเลยครับ
โอ้แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูจะไม่หลุดอีกอ่ะ
อะไรนะมึงพูดอะไรนะปอน
รู้ได้ไงว่ากูจะไม่หลุดอีก
กูก็แค่ไม่เข้าอ่ะดิ
โอ้รหัสตัวเองกูต้องต้องนะโมแล้วอ่ะนะ
มึงเล่นกับกูมึงไม่ต้องกลัวหลุด
ไอ้ย่ามันดวงดีช่วงเนี้ย
หลุดกล้วยถีบเลย
ไอ้ย่ามีรหัสกูด้วยเหรอเคยมีเหรอไม่มี
รหัสมึงเหรอเอ
โอ้ถ้าเป็นมึงนี่อุบาทมากเลยย่าก็ไลน์ทีวีเลย
เบอร์มึงลงท้าย
มึงก็ไปใส่ร้ายเพื่อน
เบอร์มึงลงท้าย
มึงก็ไปใส่
ว้าว
โหไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยชิบหาย
เออ
สงสาร
ไอ้เหี้ย
กูสงสารมาแล้วกูไม่อยากแกล้งแล้วเดี๋ยวมันร้อง
มึงโอ้โหมึงนี่เปรตไร้ที่ติจริงๆ
ก็ไหล ก็ไหล
กูก็นั่งขำกับชาดาอยู่กูก็เงียบแก๊บเลย
ไอ้เหี้ยนามึงให้รหัสมันไอ้เปรต
เออ เอาก็มันการแกล้งมึงก็ต้องเนียนดิกูมึงจะให้กูหลุดได้ไง
โอ้
ก็อยากฮาเลยกูขายตัวมันทิ้งหมดเลยในคาร์โนเจน
ไอ้สัตว์ มึงเนียน โอ้
ก็ไม่อยากจะแกล้งพี่ปอนเยอะแล้วนะครับสงสงสารพี่ปอนนะครับ
โอ้ยช่องนี้แม่งเจ้าของช่องอุบาทแท้
ใครอยากดูช่องปอนก็ไปดูได้นะครับโซดิกทีวีนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อกูไม่เติมให้หรอกเติมเอาเองไปก็
ก็ไล
โอ้
ไลน์
ก็ไล
ก็ไลน์ทีวี
มึงเชื่อดิชื่อชื่อที่กู
ไอ้เหี้ยกูเครียดเลยนะเมื่อกี้
เนี่ยชื่อย่านาปีเนี่ย Icebarber เป็นคนตั้งให้เนี่ยดังมาถึงวันนี้เลยแล้วชื่อมึงก็จะเป็นอย่างนั้นเว้ยจริงๆล้านซับ
โอ้ยาเอ้ยสนุกเลยนะเมื่อแล้วไอ้เหี้ยกูเป็นคนที่ไม่เสือกไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องปิดไปอย่างเงียบๆคลิปนี้โนจัดฉากกูจัดฉากไหมบอล
จัดจัดบ้านป้ามึงเดี๋ยวตัดกูเปลี่ยนรหัสเลยเปลี่ยนไม่ได้เลยเหี้ยเลย
โอเคครับทุกคนมันนึกออกพอดีไงว่าไอปอนมันเล่นคาราโนเชนแล้วถ้าสมมุติเราเข้าแทรกมันก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ไปเล่นกับทีมไงโซโล่เลยว่า
โอ้โห
เข้าแม่งเลย
กูรู้
บัตรบัตรแม่งบังเอิญพอมีพอดีด้วยนะ